เฮ้ย
ไปเดินไปลูก
โอ้ ตายแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
จัสมินสวัสดี
ครับ
ับ
ลูก
สวัสดีครับลูก
นี่ค่ะก้มหัวด้วยก้มหัวด้วย
สวัสดีคร
โอั้
บ
ย
ชื่ออะไรครับเนี่
ชื่ออะไรลูก
ย
ชื่อดังๆอ่ะ แบบมาอุ้มก่อนนะ
อุ้มอุ้มอุ้ม
พ่ออุ้ม
อาหารหน้าไปก่อนลูก
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
จัสมิน
ชื่อจัสมิน
2 ขวบ
ครับจัสมินนะ
ตอนนี้น้องจัสมินอายุเท่าไหร่ครับ
2 ขวบ 1 เดือน
2 ขวบ 1 เดือน
6 ขวบเหรอครับเนี่ย
เดี๋ยว หูเราไม่ดี
หูเราไม่ค่อยดี
ครับผม
ถามน้องเขาดีกว่า
ลองสิ
รู้จักกรรมการไหมครับ
รู้จักไหมครับคนนี้ชื่ออะไรลูก
คนนี้ชื่ออะไร
ไม่หอย
พี่
อุ้ย
เฮ้ย
หอย
เฮ้ย
พี่หอย
คนนี้พี่หอยอีกคนนึงล่ะคะ
ก็คือ
พี่อะไรคะ
ก็บอก
พี่อะไรลูก
พี่ป๋อง
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
มาแล้วเราสองคนมาแล้ว
ดูพี่หอยพี่ป๋องด้วยเดี๋ยวพี่หอยพี่ป๋องคุยด้วย
แต่คราวนี้เนี่ย อายุก็ประมาณ2 ขวบ 1 เดือนจะมาแสดงความสามารถอะไรฮะเนี่ย
เจ๊มินจะมาทำอะไรให้พี่หอยพี่ป๋องฟังคะ
หนังสือ
อ่านหนังสือค่ะ
อ่านหนังสือ
ครับอ่านหนังสือ
เขาโทษนะฮะเขาอ่านได้แล้วเหรอฮะ
ยังอ่านไม่ได้แต่อาศัยจำเอาครับ
แล้วใครเป็นคนให้อ่านให้เขาฟังฮะ
คุณพ่อเป็นคนอ่านให้ฟังครับ
แล้วเขาไม่มีแบบง่วงไม่มีเบื่อไม่มีอะไรอะฮะ
อ๋อ
ไม่มีครับถ้าไม่ได้อ่านหนังสือคือร้องไห้
เหรอ
ครับ
เขาช
เขาชอบครับ
อบให้พ่ออ่านไอ้พวกนี้ให้ฟัง
ชอบให้พ่ออ่านให้ฟังใช่ครับ
ครับผม แล้วส่วนใหญ่ส่วนมากเลยเขาชอบทำอะไร
อ่านหนังสืออย่างเดียวครับผมเคยพาทำเล่นของเล่นอย่างอื่นแล้วได้ไม่ถึง10
เหรอ
นาทีครับก็ป๊าอ่านหนังสือป๊าอ่านหนังสือเหมือนเดิมครับ
เออ
โอ้โห
กลับบ้าน
กลับบ้าน
เดี๋ยวลุงหอยถาม
อยู่กับลุงสองคนก่อนนะ
พี่หอย ลุงคุยกับพี่หอยก่อน
เดี๋ยวนะผมกำลังเข้าใจอย่างนี้ฮะผมเข้าใจว่าที่น้องบอกว่ากลับบ้านเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงน้องหรอกฮะน้องน่าจะหมายถึงเราสองคนแหละฮะ
กลับบ้านไป เอางี้
ครับ
เดี๋ยววันนี้น่าจะมาโชว์ความสามารถเกี่ยวกับความจำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ความฝันล่ะฮะน้องเขาอยากเขารู้เปล่าวะเขามาแล้วก็จะได้ความฝันอะไร
เออ
รู้ครับเจมินความฝันเจมินอยากได้อะไรลูก
หนังสือ
หนังสือครับ
อยากได้หนังสือ
หนังสือ
หนังสือ
โอ
อ๋อจัสมินลูกหนูอยากได้หนังสือกี่เล่มครับ
้
ได้สองเล่ม
หนึ่งเล่มสองเล่ม
หนึ่งเล่มสองเล่ม
แล้วเอา หนึ่งเล่มสองเล่ม
ตายมาพร้อมหรือยังลูก
นะ พร้อมยังลูก
พร้อมยัง
พร้อมอ่านหนังสือยัง
อ่านหนังสือ
พร้อมอ่านหนังสือแล้วค่ะ
พร้อมอ่านแล้วใช่ไหมดีมากครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
โอเค เชิญครับ
มาที่ซุปก่อน
จัสมินสวัสดีลูก
สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีลุงซุปก่อน
สวัสดีสวยๆค่ะ
เดี๋ยววางอันนี้ก่อน
โอ
สวัส้ดีค่ะเก่ง
ย
ก้มหัวด้วยลูกก้มหัวด้วยสวัสดีครับ
มากเลยพ่อสวัสดีครับ
ให้บอกอุ้ม
เก่งมากเลยลูก
ลุงซุป
จัสมิน
ถ้าเมนลุงซุปรอฟัง
จัสมินจ๋าไฟ
ไฟก่อนไฟลุงซุป
ไฟ
สัมผัสก่อน
เรามีภาพเรื่องราวชีวิตว่าวิธีการสอนน้องจัสมินของคุณพ่อเนี่ยวันหนึ่งเขาทำอะไรกันบ้างจัสมินลูกเดี๋ยวจะเปิดภาพให้ชมว่าหนูทำอะไรบ้างแล้วหนูเก่งขนาดไหนอยากดูไหม
ครับ จ้ะ
อยากดูไหมคะ
ลูก ดีไม่อยากดูดีมากเลยลูก
เขาอยากดูเขาหันไปดู
อ๋ออยากนี่ก็อยากดูอ๋อจัสมินจออยู่นี่ลูกไปอยู่ตรงนั้นลูกคุณ
เขาหันไปดู
ผมชอบคุณซุปอ่ะ
พ่อครับ ยืนข้างลุงป๋อง จัสมินจ๋าลืมถามว่าหนูรู้จักไหมคนนี้ใครลูก
ชื่ออะไรคะ
ชุบ
โอ้โห
อุ้ย
เก่งมากเก่งมากเห็นลูก ten เลย ten เลยอันนี้เรียกว่าอะไรลูกอันนี้ที่ใส่อยู่
อะไรคะ
แม่
แมส
แหม
โอ้รู้หมดเลยอ่ะ
แล้วเนี่ยลูก
ให้กับแว่นตา
แว่นตา
อุ้ย
เฮ้ย
นี่กี่ขวบนะฮะ
รู้หมด
2 ขวบ 1 เดือนครับ
เป็ดน้ำ
2 ขวบครึ่ง
ยังอ้อแอ้อ้อแออยู่เลย
เด็กเด็กมีพัฒนาการต่างกัน
ดู
บางคนจะเป็นเรื่องภาษา
ครับ
บางคนเป็นเรื่องกล้ามเนื้อ
เออ
พัฒนาการต่างกันหนูอยากให้ใครกลับบ้านลูกอยากให้ลุงซุปลุงป๋องหรือว่าลุงหอยกลับบ้าน
ดูก่อนเนี่ยเดี๋ยวดูซุป
เออ
ให้ใครกลับบ้าน
ให้อยู่หรือให้กลับลูก
ให้อยู่หมดเนาะ
ให้หมด
ให้
ให้อยู่หมด
อยู่หมด
ให้หมดโอ้จิต
รอดรอด
อยู่
ใจดี
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณมาก
เอาอย่าง
ับ
ลูกจิตใจดี
นี้ดีกว่าไปดูกันว่าในหนึ่งวันจัสมินทำอะไรบ้าง
จ้ะ
อือฮึ
จัสมินลูกดูจอนี้เลยลูกดูจอนี้ครับ ใครเอ่ยใครเอ่ย
ใครลูกใคร
6 โมงเช้าใช่ไหมเนี่ย
ชัด
6 โมงเช้านะครับ
มาเข้าห้องน้ำกับป๊าป๊า
อ๋อ
เข้าห้องน้ำก่อน โอ้ยแปรงฟัน
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แปรงฟันเองเหรอโอ้โหเก่งมาก
เก่ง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 
เก่งจังเลยอ่ะ
โอ้แล้วแฟนเก่งแบบถูด้วยนะ
เก่งมากอ่ะ
เฮ้ยเขาสอนดีมากอ่ะ
สอนดีมากพี่หอย
เอ้
โอ้ยยิ้มสวยน่ารักเลยอ้าวมาแล้วนี่อาวุธลับครับ
ยิ้มหวานด้วยนะ
Baby Love นี่คือใส่ครั้งหนึ่งนี่10 ชั่วโมงได้ไหมพ่อ
ครั้งหนึ่งเหรอครับมันประมาณนั้นนะอย่างมาวันนี้ก็ทั้งวัน
ใช่ไหมฮะไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยเนาะ
ครับ
นี่เท่เลย
เรียบร้อยแล้วครับ
หอมแก้มป๊าป๊าด้วยทีนึง
โอ้
น่ารักมากเลยอ่ะ อ๋อหม่ำข้าวหม่ำข้าว6:30หม่ำข้าว
ทานเองได้ด้วย
โอ
ไม่ใช่แค่ทานเองนี่
้
ทำกับข้าวเองด้วยใช่ไหมพ่อ
เอาแม่มั้ง
พ่อแม่ทำใช่ไหม
แม่นะ
เอาแค่กินอย่างเดียวก็พอ
โอ้นี่
นี่เริ่มอ่านหนังสือแล้วครับ เอาละครับมาดูกันว่าน้องทำไงครับ
หน้าบานวิ่งรี่ อุ้มหนูหน่อยสิ
พ่อจ๋าพ่อจ๋าก่อน
อ่ะพ่อจ๋าพ่อจ๋าก่อนข้ามก็ไม่ได้
อ๋อ พ่ออ่านข้าม
ครับข้ามไม่ได้ครับ
ข้ามไม่ได้เลย
ครับ
เขารู้ด้วยอ่ะ
พ่อจ๊ะพ่อจ๋ารอพ่อเลิกงานหน้าบานวิ่งรี่
โหดีจังเลยอ่ะ
พี่เขาแลบลิ้น
พี่เขาแลบลิ้น
นี่คือยังอ่านไม่ออกนะครับ
พี่เขาแลบลิ้นหาพ่อ่
ใช พ่อรีบมาอุ้มชุ่มชื่นจริงหนอซบไหล่กอดคอพ่อหอมทั่วตัว อันนี้อะไร
ท้องฟ้าสดใส สุขใจนั่งหนา ไปเที่ยวดีกว่า
เออ เออ
เพลินตาเพลินใจ
โอ้โห
เออ
อันนี้อะไรคะ
ก็แบบที่เด็ก
ลูกเป็ดขี้เหร่
อืม
โอ้เด็กรักหนังสืออ่ะดีจังเลยอ่ะ
เออ
โอ้แล้วเก็บหนังสือเองด้วย
พยายามสอนทุกอย่างครับ
โอ้ดีดีดีมากครับคุณพ่อดีจังเลยครับ ฝึกนิสัยแต่เล็กนะ
ใช่ครับ
ใช้เองเล่นเองเก็บเอง เที่ยงแล้วครับ
ดื่มนมเองครับ
อ๋อนี่คือดื่มนมเนาะ
ใช่ครับ
โอ้
<laughs> ปากเลอะใช่ลูกเออ
C
อ๋อนี่พ่อสอนท่องอ๋อ
D
คือผมอะเพลงกล่อม
พ่อสอนท่อง
E
เพลงกล่อมนอนผมก็จะเป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูก
G
A ถึง Z อะไรอย่างเงี้ยครับ
H I J
หลับแล้วหลับแล้ว
ไข่
เริ่มง่วงแล้ว
ชัด
อ๋อหลับประมาณเที่ยงนะ
<laughs> ได้เวลา ได้เวลานอน
ท่านกรรมการครับ เรารู้แล้วนะ
มา
เรารู้แล้วนะว่าเขาใกล้แล้วนะ
รู้แล้วนะ
ใช่ใช่
อย่านะอย่าเลยนะ
ใกล้แล้วนะ
เร่งเวลาหน่อยฮะ
ทีมงานเร่งนะฮะเร่งนะฮะเร่งนะ
อย่าเลยเวลานะ
เร่งนะ
เข้าสู่ภารกิจแรกแบบขำๆก่อน
อือฮึ
เรามาท่องตัวอักษรกัน
ครับ
A ถึง Z
กับ
จัสมินลูก
ใช่ไหมลูก
A B C D พูดแข่งกันทีละคน
ได้ไหม ได้ไหม
เริ่มก่อนลูกซุปก่อนนะ A
เอแล้วอะไร <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สักครู่ไม่เป็นไรลูก
โอเคครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
กลับบ้าน
เอาล่ะสิครับ ยังไม่ทันโชว์ น้องจัสมินของเราก็อยากกลับบ้านซะแล้ว มาลุ้นกันว่า น้องจัสมินจะยอมทำภารกิจของรายการหรือไม่ ไปลุ้นพร้อมๆกันได้เลยครับ
เดี๋ยวเอาหนังสือไปดูหนังสือกับพี่เบลก่อน
เอาหนังสือไหมเอาหนังสือไหม โอ
นี่อ่านหนังสือนี่
้ หนังสือใครเอ
อัน่นี้อะไร
ย หนังสือหนูเปล่าลูก
ใช่ไหม
ไหนช่างหนูไหมลูกทุจ้าก่อนลูก
ขอบคุณก่อน ขอบคุณกัน
ก็ไม่ค่ะ
เก่งมากหนูถือไว้ก่อนน
ขอบคุณค่ะ
เขาชอบจริง
ะ
ลิงภาษาอังกฤษอะไร
อังกฤษเลย
มังคีลิงโอเค
มังคีลิง
เอางี้ได้ไหมครับ A ถึง Z เนี่ยเราข้ามไปก่อน
ได้ครับ
เอา
ลองไปเข้าโจทย์แรกผมมีโจทย์ flash card
เฮ้ยจริงเหรอ
คืออะไรอ่ะ
คือจะเป็นคือจริงๆเนี่ยน้องยังอ่านไม่ออก
อ่า
กขคงเนี่ยคือน้องยังจริงๆยังอ่านไม่ได้คือ
ครับ
ได้
รู้ว่าคือตัวไหนแต่น้องยังอ่านคำไม่ออก
อ๋อ
แต่น้องจำได้จากสิ่งที่คุณพ่อถ่ายทอด
จ้า
ผมจะมีเป็นภาพคำขึ้นมา
อือฮึ
อ่า
และให้น้องตอบเป็นว่าภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยคืออะไร
อ่า
ทีมงานครับเราต้องรีบหน่อยแล้วครับมาเราทำงานแข่งกับเวลาตอนนี้
อ๋อ
ครับผม
เนี่ยน้องกำลังอยู่ในภวังค์หนังสือลองดู
เอ ออุ้ย <laughs>
จัสมินจ๋าเดี๋ยวลุงหอยกับลุงป๋องจะมีเกมมาเล่นกันหนูนะลูก
โอเคไหมคะ
ถอดแมส
ถอดแมส
ถอดแมสเราเว้นระยะห่างได้เลย
อุ้ยใครอ่ะน่ารักจังเลย
ยิ้มดิยิ้มดิ
ยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้มเดี๋ยวถ่ายให้พี่หอยฟังไงพี่หอยฟัง
ยิ้มยิ้ม
พี่หอยครับ
จ๋า
ลองภาพแรกครับ
จัสตินจ๋า
จัสมินพี่
จัสมินจ๋า นี่อะไรครับ
จมูก
จมูก
โน้ตจมูกครับ
โน้ตจมูกสุดยอด
เก่งมากเก่งมากเก่งมากตบมือตบมือ
อันนี้ลูก
จัสมินครับอันนี้อะไรครับลูก
ชิคลูกเจี๊ยบ
ชิคลูกเจี๊ยบ
เฮ้ยเขารู้อะรู้นี่ จัสมิน
อันนี้อะไร
เท้า
ฟุตเท้า
ฟุตเท้า
อันนี้แหละครับจัสมิน
อันนี้อะไรนะ
และปีกไก่
และปีกระต่าย
โอ้ยเอาแล้วคำนี้ผมก็ไม่รู้
อันนี้อะไรลูก
อันนี้อะไรจ๊ะ
หลวน
พี่หลวน
เก่งมาก
อันนี้อะไรครับลูก
กับพี่ป๋อง
อะไรเอ่ย
นี่เขา
นี่เขา
โอเค
อันนี้อะคะ
อะไรครับ
อันนี้อะไร
ตัวถั่วใจฟัน
โอ้โหเก่งมาก
อันนี้อะไรครับ
อันนี้แหละครับลูก
มีพึ่ง
มี
พึ่งเก่งที่สุด
นี่อะไร
เดี๋ยวทายก่อนทายก่อนใกล้ก่อนแล้ว
มา
เดี๋ยวทายก่อนนี่พี่หอยรอบอันนี้อะไรครับ
กลับบ้าน
อันนี้ยังไม่กลับ
แป๊บนึงนะ
ใกล้เที่ยงแล้ว
ใช่
ใกล้เวลานอนแล้วเดี๋ยวเราเข้าสู่ภารกิจต่อไปเลย
ภ
ภารกิจสุดท้ายครับเด็ก2ขวบ1เดือนอ่านหนังสือยังไม่ออกแต่เชื่อไหมว่าจดจำหนังสือได้ทั้งเล่ม
เฮ้ย
เดี๋ยวเรามาดูกันทีมงานครับผมขอโจทย์ก่อนคือวันนี้ครับถ้าอ่านได้เล่มเดียวไม่ผิดเลยเนี่ยผ่านภารกิจครับ
เล่มเดียวก็ให้เลย
เล่มเดียวให้เลยครับ
นี่มันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่คือหนังสือที่เราจะให้น้องอ่าน
อ๋อได้ฮะได้
จัสมินจ๋า
ช่วยกันนะ
หนูอยากอ่านเล่มไหนก่อนลูก
หยิบลูกอ่านเล่มเดียว
เล่มหนึ่งอะไรลูกวางวางวางนั่งนั่งเขาบอกว่าเขาหรือผมต้องนั่งด้วยพ่อ
นั่งให้หมดเลย
ผมก็ต้องนั่งด้วยพ่อ
เราก็ต้องนั่งดิพี่ซุป
จัสมินจ๋าหนูอยากอ่านเล่มไหนลูก
อ่านเล่มไหนลูก
ลุงซุปวาง
อะไรนะ
ลุงซุปวาง
ลุงอ๋อลุงซุปวาง
ไปหยิบเองทีนี้ลูก
ลุงซุปวางตรงนั้น
อ๋อลุงซุปวางตรงนี้
ลุงซุปวางผิด
ลุงซุปวางผิดอ่ะ
หยิบเลย
แล้วหนูอยากอ่านเล่มไหนลูกเล่มไหนดีคะเล่มนี้ขอบคุณพี่ขอบคุณช่วยเช็คหน่อยขอบคุณ
ขอบคุณครับ
หนังสือไม่ใช่พี่
อันนี้
หนังสือที่ขอบคุณ
ไม่ใช่จะขอบคุณ
เอาเริ่มอ่านตั้งแต่หน้าแรก
หน้าแรกลูกอ่านหน้าแรก
เริ่มอ่านเลยเริ่มอ่านเลย อ่านเลย
พี่เริ่มจากปกเลยพี่
อ่านเลยลูก
ไม่บอก
อ่านก่อนได้ไหมลูก
ไม่บอก
ไปตรงไหนคะ ตรงไหนลูก
ขอบคุณขอบคุณ
นี่ไงลุงซุปอ่านไม่ได้
ร่วมสร้างวันดี
ลุงซุปอ่านไม่เป็นจะมินอ่านให้ลุงซุปฟังได้ไหม
ร่วมสร้างวะอ่านไม่ออกอ่ะร่วมสร้างวันดี
ลุงซุปอ่านไม่ได้
ที่ ยังไงลูกอ่านยังไงอะลูกไหนอ่านให้ฟังหน่อย
ไหนลอง ซิลองซิ
เออ
อ่ะป๊าป๊าอุ้มอ่านเลยอ่านเลย อ่ะตรงนี้แหละอ่ะยืนอ่านตรงนี้อ่ะ เอาอ่านเลย เอาโอเค
เอางี้พี่
เดี๋ยวเรา
จ้ะ
เดี๋ยวคือ
ไปรับแม่ตอนเลิกงาน
ตอนนี้อารมณ์น้องยังไม่ลงตัวเดี๋ยวถ้าน้องเริ่มเมื่อไหร่พี่คอยเปิดให้ทันนะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวผมเปิดเอง
อะไร อะไรคะ
สำเร็จไปเพียงแค่ภารกิจเดียวเท่านั้นครับ ตอนนี้น้องจัสมินก็อยากกลับบ้านอีกแล้ว ขอเวลาให้น้องจัสมินได้พักกันสักนิด แล้วมาดูกันว่าพี่ซุปจะใช้กลเม็ดอะไร ที่จะให้น้องจัสมินยอมทำภารกิจต่อ แล้วจะสำเร็จหรือไม่
จัสมินลูกจะพาไปดูอะไรทีเด็ดไม่เคยให้ใครดูมาก่อนเลย
อ่ะไปกับลุงซุปไปลุงซุป
จัสมินลูกมานี่ มาดูอะไรนี่
อ่ะไปเดินเดินเดิน
มาดูอะไรนี่
อ่ะไป
นี่
ไปดูก่อนไปดูของก่อนลูก
อะไรเอ่ยนี่อะไรเอ่ย
เอาไหม
เด็กต้องอย่างนี้
เอาไหม
อะไรเอ่ย
เอาไหม
เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ
เอาไหมคะ
เขาเกิดมาเพื่อ
เอา
ชอบไหมลูกชอบไหมลูก
สิ่งนี้
ชอบ
อยากได้เล่มไหนลูก
อยากได้เล่มไหน
ปลาหมึกยักษ์ไหมเอานี่ไหม
เอาไหน
เอาทุบเหรอลูก
เอาตัวปืนอะไรบอกลุงซุปสิ
เอาไหม
เอาตัวปืนอะไรคะ
อันนี้แปลว่าอะไรลูก
บ้าบางอย่าง
เก่งมากไปหาลุงป๋องกัน
ไปเอากับลุงซุปไปเอาลุงซุป
ผมชอบวิธี
เติมแล้ว
ไปกับลุงซุป
การ
เติมแล้วเติม
ก่อนนะ
ผมชอบวิธีการ
น้ำมันแล้ว
ใครอยากได้เล่มนี้เอ่ย
ขอลุงซุปสวยๆขอ
ไว้สวยๆก่อนลูกไว้สวยๆก่อน
ไว้สวยๆก่อน
โอ
เก่งมากลูก
้
น่ารักมาก
เก่งมาก
แต่ว่าจะมินอ่านสักเล่มก่อนนะอาจจะถืออายืนก่อน
จัสมินจ๋า
อาจจะนั่งอาจจะนั่งจะนั่ง
นั่งอ่ะนั่ง
อ่านพ่อจ๋าพ่อจ๋าให้ฟัง
เอาละ นั่งแล้วลูก
พ่อจ้าพ่อจ๋า
หน่อยลูก
นั่งแล้วลูกนั่งแล้วลูกเอาละดูดิเขาชอบอ่ะ
ให้ก่อน
คือเด็กบางคนชอบขนมไงเอาขนมมาล่อเด็กคนนี้ต้องใช้หนังสือ
หนังสือล่อ
เดี๋ยวเราให้เวลาเขาครับ
ให้เวลา
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าล็อกเขาละ
เข้าในจินตนาการละ
เดี๋ยวขออันนี้ไปเก็บก่อนนะลูกหนูอยากถือเล่มไหนจ๊ะ
จะมินเอาถือเอาเล่มไหนลูก
หนูอยากถือเล่มไหนลูก
ฉะฉาน
จะมินเอาเล่มไหน
อยากถือไหมลูก ไม่เอาใช่ไหมลูกงั้นเก็บก่อนนะเก็บก่อนนะ
โอเคไหมโอเคเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวป้าอุ้มเดี๋ยวถือไปเดินไว้อาจารย์ถือเอาไหนลูก
ถือเล่มไหนลูก
เอาไหนลูก
เล่มแรกสวัสดีนะครับ
เอาเริ่มลูก
พร้อมมาครับ
ชุดดีชุดดีเป็นที่รักเลยดูรู้สึกว่าชุดดีชุดดีชุดดีแม่ไม่สวไหวเวลาพบใคร ทักไปสวัสดีอากาศแจ่มใส เมื่อใหม่เช้านี้ไม่ทักเร็วลี่สวัสดีดวงตะวันคุณแม่คุณพ่อรอฟังคำนั้น ถ้อยคำสั้นๆทักกันสวัสดีสวัสดีเพื่อนรักฉันทักจากหมีเพื่อนตอบทันทีสวัสดีเช่นกันพร้อมเก่ารบ คบครูทุกวันกล่าวอย่างแข็งขันฉันสวัสดีครู เลิกเรียนแล้วหนาบอกเราคู่หูกราบลาคุณครู หนูขอสวัสดีปู่ย่าตายายมากมายน้องพี่ พบกันทุกที สวัสดีทุกคนทักกันไม่ยากเอ่ยปากสักคนสวัสดีมีผลคนรักมากมายสวัสดีสวัสดีวันนี้วันไหนมีน้อยจุกใจเด็กใจโจ เยี่ยมยามคำลงคงต้องลาทีสวัสดีสวัสดีวันนี้ว่ากันไหมเป็นที่รักและดูหนูจะว่าสุด
โอ้ เล่มต่อไปขอโทษขอโทษขอโทษครับ
ขอโทษได้ไหม
ขอโทษขอโทษขอโทษอย่างจริงใจเป็นร้ายกลายเป็นดีก็ได้ชวนหมี ไปเที่ยวที่บ้านมีฉันเบิกบานสำราญดวงใจลมพัดฝุ่นหนา เข้าตาทางใดหลับตาเดินไปจึงไม่เห็นทาง โอ้ยโอ้ยเจ้าหมี นี่เหยียบหางสัน หมีกล่าวแล้วพลันผมนั้นขอโทษ หมีเดินชนแมวชนแล้วขอโทษ เธอจ๋าอยากโกรธ ขอโทษจาก ใจ ไอศครีมฉันหล่นเธอชนทำไม ขอโทษนะไก่ ผมจะใช้คืนหมีทักเพื่อนผิดคิดว่ากระต่ายขอโทษพี่สายผมตาลายครับ โทรหากระต่ายม้าลายมารับ ขอโทษทีครับกดโทรศัพท์ผิด
นั่นแน่
เพื่อนจ๋าอยากโกรธขอโทษที่สายมีน้อยอธิบายขันไขเรื่องราว
อืม
เข้าใจ ให้อภัยเพื่อนรัก
อืม
มีช่างมีนัก ชุด กระต่ายเข้าใจให้อภัยเพื่อนรัก
อืม
มีช่างมีนักหรือจัก ขอโทษ
อ่ะตาต่อไปลูกหน้าต่อไปก่อน
กระต่ายเห็นใจ พาไปล้างตา ฝุ่นออกแล้วนะเราเล่นกันขอโทษขอโทษขอโทษอย่างจริงใจไปร้อยใจไปดี
โอ้โห
สุด สุดคือที่พี่หอยเปิดแล้วไม่ตรงกับน้องในช่วงแรก
ครับ
ครับ
เพราะเขาอ่านแต่หน้าปก
ขอบคุณ
ใช่เขาอ่านหน้าปก
ขอ
เออ
ด้วย
นี่คือเด็กอายุ2 ขวบ 1 เดือนครับน้องจัสมินครับ
จัสมินตบมือก่อนลูกตบมือก่อนตบมือก่อนลูก
เก่งมากลูก ตรงกลางเวทีเลยครับตรงกลางเวทีเลยครับ
เดี๋ยวไปตรงกลางเวทีไปเอาหนังสือจากป้าตรงกลางใส่รองเท้า
เก่งมากลูกเอ้ย
โอ้โห
ไม่ผิดเลยนะเอาตรงๆแล้วมีคำควบกล้ำให้เราเห็นด้วยครอบครองอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้โห พี่ป๋องพี่หอยครับ
ครับ
นี่คือเด็ก2 ขวบ 1 เดือนที่ยังอ่านหนังสือไม่ออกแต่ว่าเขาจดจำเรื่องราวในหนังสือได้
คนนั่งสร้างวันดีๆ
รอก่อนรอลุงซุปเอาหนังสือให้
จากการที่พ่อและแม่ให้เวลาทั้งสองท่านรู้สึกไงกับน้องจัสมินครับ
ผมว่าใครที่ได้ดูคลิปนี้หรือเทปนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่าจะได้รู้ว่าการที่จะทำให้ลูกคนคนหนึ่งเนี่ยแล้วได้เรียนรู้ทั้งพัฒนาทั้งกล้ามเนื้อหรือสติปัญญาเนี่ยมันมีอีกวิธีหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องให้ดูแบบภาพในโซเชียลแล้วก็ตั้งให้ลูกดูคิดไปเองอะไรแต่นี่อยู่กับลูกผมเชื่อว่าเด็กคนนี้นะเติบโตไปเนี่ยเขาจะต้องเป็นศิลปินอะไรสักอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับภาษาไทยด้วย
ครับ
ขอบคุณคุณพ่อมากเลยครับ
ท่านคณะกรรมการครับความฝันที่พาจัสมินมาซูเปอร์เทนก็คือว่าความฝันอยากได้หนังสือกลับไปอ่านครับทั้งสองท่านครับ
ถ้าเราทั้งสองคนนะฮะให้ผ่าน
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ พี่ซุปก่อนขอบคุณค่ะ
จัสมินลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของหนูความเก่งของหนูให้พี่ๆ Baby Love Play Pants Premium ทราบพี่ๆเขารู้ว่าหนูรักหนังสือเขาจึงเตรียมขุมทรัพย์หนังสือให้กับหนูลูกคุณพ่อครับพาน้องเดินไปที่ป้าย Baby Love ก่อน พี่ๆทีมงานครับขอความฝันของน้องจัสมินจาก Baby Love Play Pants Premium ด้วยครับ
ไปแล้วป้ายอะไร ป้ายอะไร
ไปดูน้อง ไม่เอา
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ไม่เอา
อ่ะเดี๋ยวดูนี่ก่อน
จัสมินจ๋า
อ่ะจะเป็นอะไรลุงซุปมาแล้ว
มาดูนี่แล้วลูกเลย
อ่ะเดินไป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 แล้วเดินไปแล้ว
นี่คือของหนูลูก
เอาอะไร
โอ้โห
นี่พี่ Baby Love
เอาอะไร ลูก
Play Pants Premium ให้หนูหมดเลย
ชอบไหมลูก
นี่คือคลังความรู้สำหรับน้องจัสมินครับ
สุดยอด
มีหนังสือที่มีประโยชน์มากมายแล้วก็มีของเล่นเสริมทักษะด้วยไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับคุณพ่อครับ
ครับ
มีแถมทุนการศึกษาให้ด้วยรวมมูลค่าวันนี้ครับให้น้องจัสมินจากพี่ๆ Baby Love Play Pants Premium 20,000 บาท
โอ้
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณลุงซุปก่อนขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
พูดดังๆขอบคุณ
น่ารักที่สุดรู้ด้วยโอ้ยนั่ง
ขอบคุณค่ะ นอกจากนี้นะครับเรายังมีของขวัญพิเศษสุดมามอบให้กับน้องจัสมิน super baby ของเราด้วยนั่นก็คือผ้าอ้อม Baby Love Play Pants Premium ซึมซับได้สูงถึง 10 ชั่วโมงนะครับผ่านการทดสอบ hypoallergenic นะครับใส่เล่นได้ทั้งวันไม่ต้องกังวลเรื่องแพ้มอบให้กับน้องจัสมินทั้งหมดนี่เลยครับ
ให้เป็นขอบคุณก่อนลุกขึ้นยืนอ่ะไว้สวยๆก่อน
ขอบคุณค่ะ
พ่อครับ
ก้มหัวได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากที่มารายการวันนี้ครับแล้วทำให้เราเห็นว่า
ครับผม
แม่ว่าอุ้ม
ความรักของพ่อและแม่เนี่ยสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ได้จัสมินลูก
ก็เมนฟังลุงซุปก่อนลูก
วันนี้หนูยังเด็กหนูไม่รู้หรอกว่าหนูมหัศจรรย์ขนาดไหนแต่ว่าหนูโตขึ้นนะลูกหนูได้ชมคลิปรายการวันนี้หนูจะภูมิใจในตัวเองเหมือนที่พวกเราทุกคนรู้สึกกับหนูขอบคุณที่มารายการนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันหลังมาอีกนะ
มาอีกไหมลูก
ไป
ไฟ
เย้ อัจฉริยะพันจิ๋วตัวน้อยของเรานะครับน้องจัสมินครับ
ขอบคุณกับขอบคุณกับพี่นึงขอบคุณ
เย้ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
สวยสวยสวย เดี๋ยวเอาลูก เดี๋ยวพี่เขาช่วยเขียน
เขาสนใจแต่หนังสือเขาแล้วอะตอนนี้
เออก็สนใจหนังสือ
ซูเปอร์เท็นทุกวันเสาร์ 5 โมงเย็น